ยังทำการแสดงอยู่นะครับ ที่ บ้านลุมปุกตำบลลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฝนตกตั้งแต่6 โมงแลงจนถึง2 ทุ่มนะครับแต่ว่าดีพื้นที่มันเป็น ทงหน้าแต่ว่าเป็นดินทรายครับคันเป็นดินเล่นหรือดินโคลนนี่ก็คงสิแย่ นะครับเป็นดินทรายก็ฝนตกแห้งฝนตกหนักนะครับคันฝนตกลิ้นก็เป็นอีกจังนึงนะครับฝนตกหนักมันก็เลยเฮ็ดให้แบบบ่ลมนะครับบ่มีเลนมีโคลน นะมันก็แน่นนะครับ3 ทุ่มฝนหยุดกะทำการแสดงประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะครับพี่น้องหน้าเวทีก็หลายคือเก่าพี่น้องบุรีรัมย์ขอบคุณหลายๆครับบางคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นตั้งใจมาแล้วเดินทางมาไกล นะเดินทางมา40-50 โลแล้วก็เลยบ่อยากถอยนะครับก็คิดว่าหมอลำสิแสดง หมอลำใจเกินร้อยแม่นว่า เรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ส่วนมาก บ่เป็นอุปสรรคบ่เคยได้ยกเลิกย้อนฝนจักเทื่อเด้พี่น้องก็ทำการแสดงปกตินะครับ ตามธรรมเนียมแล้วนะฮะมันก็มีอยู่แล้วล่ะครับช่วงฮอดหน้าฝนบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งนะฮะเมษา คันฝนมาเร็วบางเทื่อก็ กลางเดือนมีนาก็เริ่มมีฝนแล้วนะฮะมีนาเมษาพฤษภามิถุนานี่ช่วงหน้าบุญบั้งไฟนี่ก็ต้องเสี่ยงกับฝน นะครับแต่คันมันมีงานต่อเนื่องมันก็สามารถไปได้นะฮะบางเทื่อแบบฝนตก ช่วงหัวค่ำเฮากะสิ แต่ก่อนนะครับหรือปัจจุบันนี่ล่ะนะครับเฮาก็ คือตามสัญญานี่ฝนสิตกหรือบ่ตกนะฮะ ฝนตกเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยหมอลำไปถึงเจ้าภาพเพิ่นจ่ายเงินเต็มอยู่แล้วแม่นบ่ครับ แต่เฮาสิมารับเงินซื่อๆก็บ่ได้ เฮาต้อง ทำการแสดงเฮาต้องเฮ็ดงานเพื่อที่จะ แลกเงินมาบ่แม่นว่า ในสัญญาระบุไว้ว่าฝนตกก็ต้องจ่ายเงินคือเก่าเฮาบ่ต้องเล่นก็ได้นอนจั่งใดเพิ่นก็จ่ายอยู่แล้วจั่งซี้ มันก็บ่ได้ครับคนน้อยคนหลายก็บ่เกี่ยวนะครับในเมื่อ ฝนมันหยุดหรือฝนมันคอยลงที่สามารถทำการแสดงได้ก็ การแสดงยังจะต้องดำเนินไปปกตินะครับหมอลำใจเกินร้อยเฮาสิเป็นแบบนั้น พี่น้องก็มาหลายครับ แม่นหลายบ่น้อยเฮาก็ต้องทำการแสดงนะครับ โอ้ยตะกี้ ผม ลำอยู่คณะ เพชรศรีคามหรืออยู่คณะอีหยังเนาะ เพชรศรีคามหรือเป็นสอทองสาบ่จักแต่ว่านี่ล่ะเพราะว่าเป็นคณะเดียวกันแต่ก่อนชื่อคณะเพชรศรีคามแล้วต่อมาเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นคณะสอทองสานะครับลำทำนอง กาฬสินธุ์สารคามนะครับ หมอลำมันก็บ่ ได้สะดวกสบายบ่ได้ทันสมัยบ่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก หลายแบบคือสมัยนี้เนาะมันก็เป็น รถเรืออุปกรณ์การแสดงหรือ ไปลำก็บ่มีเต็นท์ บ่มีเต็นท์จั่งซี้เด้พี่น้องนะฮะ ก็อยู่ คันไปทุ่งนาก็อยู่นำฮ่มไม้ฮ่มไหล อยู่นำใต้เวทีจั่งซี้แม่นบ่ครับ มื้อนั้นเนี่ยฝนตก จำได้ว่าฝนตกแฮง น้ำอยู่ใต้เวทีเนี่ย จนฮอดประมาณเกือบถึงเข่านะครับ หมู่ผมก็พากันนอนใต้เวที นอนแบบ นอนในรถบัสเนาะ เพิ่นมีรถบัสคันหนึ่งแต่ก่อน บัดทีนี้ฝนหยุดประมาณเที่ยงคืนนะครับ หัวหน้าพ่อทูน ชื่อเพิ่นชื่อพ่อทูน หัวหน้าคณะเพชรศรีคำสมัยนั้น เพิ่นก็มาประกาศเอิ้นลูกน้องตื่น พากันตื่นเด้อล่ะ ล้างหน้าล้างตา ลุกขึ้นมาแต่งหน้า คอนวอยก็ลุกขึ้นมาเช็คฟืนเช็คไฟ แบบเตรียมการแสดงในกลางดึกนั่นนะครับ ทุกคนก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเจ้าของ แต่ว่าบัดนี้มันมีปัญหาหม่องน้ำเนี่ยมันบ่ลดลงเลย เพราะว่ามันเป็นทุ่งนา น้ำเนี่ยยังเพียงหัวเข่าอยู่ แต่ว่าฝนเนี่ยหยุดตกแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศให้ชาวบ้านน่ะเอาเตียงมา ขอยืมเตียงจากไทบ้าน คือไทบ้านเพิ่นก็ใจสู้อีหลี แต่ก่อนสิบ่ค่อยมีคำตำหนิ หรือคือมันเป็นบุญเนาะพี่น้อง สมัยก่อนนี่สิบ่ค่อยมีคำว่ายกเลิก สิบ่คืออาจสิด้วยค่าหมอลำมันก็บ่แพงนำล่ะ ชาวบ้านกับหมอลำเพิ่นก็ซอยกันบัดนี้นะครับ เพิ่นก็อยากให้บุญเพิ่นแล้วเนาะ ฝนตกแล้วม่วนไปอีกแบบหนึ่ง แต่ก่อนคิดพ้อสมัยแต่ก่อน สิบ่มีมาเขียวมาขอนมาหยังเด้นะฮะ สมัยนี้ฝนตกเซาใหม่นี่ บางบ้านนี่เพิ่นขี้เหล้าอิหยังสิ เพิ่นก็ตามภาษาคนเมาเนาะ ฝนตกเซาแล้วเพิ่นก็สิให้หมอลำเล่นเลยจั่งซี้ มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าระบบไฟระบบอิหยังมันก็ต้องชัวร์ก่อน มันต้องใช้เวลาในการเซตใหม่ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็ไทบ้านเพิ่นก็เหมามาซอยหมอลำ เพิ่นก็ประกาศให้ชาวบ้านน่ะได้ยกเตียงยกตะแคร่มานะครับ ผู้ใดมีไม้มีหยังก็เอามากาด ให้หมอลำนั่งหลังเวทีแล้วก็ย่างขึ้นเวทีนะครับ ยังเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ บรรยากาศดีๆ เว้าใหม่คือใหม่ก็เป็น 10-20 ปีแล้วล่ะนะครับผม แต่ผมเป็นผู้บ่าวน้อยไปหาลำนำคณะนั้นคณะนี้